เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันแม่หนึ่งไปจองโต๊ะกันแล้วนะคะพี่ใหม่ไปแล้ว
ทุกคนพี่ออกมาแล้วกว่าจะมาได้นะทุกคนตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
ณดลอยากไปเล่นน้ำใช่ไหมครับน้ำเย็นมากธันวาเย็นไหม แท้ๆทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านฮิมดอยใช่ไหมพี่ใหม่ไปเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันแม่หนึ่งไปจองโต๊ะกันแล้วนะคะพี่ใหม่ไปแล้วพี่ใหม่รีบไปไหน ใช่ค่ะไปวันนี้พี่ใหม่เป็นสาวหวานเกลลี่เป็นสาวเท่นะนี่ อุ้ยเกลลี่หันหน้ามาหน่อยมุมนี้สวยอ่ะอุ้ยลูกใครน่ารักจังเลย
นี่มันลูกสาวใครวะน่ารักเกินไปแล้ว
ไปไปไปอันนั้นหลานอันนั้นหลานอันนั้นหลานไป เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันนะทุกคน นี่แม่หนึ่งกับพี่ใหม่มาจองโต๊ะแล้วไปไปโอ้โหอยากแดนอยากแดน ไปดูกันว่าใครถึงแล้ว นี่ ตาเอสวัสดีค่ะ นี่นะดอนสวัสดีครับ อุ้ยเขามีน้ำให้เล่นด้วยนะทุกคน นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ว้าวเราสามารถนั่งด้านล่างก็ได้หรือว่าเราจะนั่งด้านบนก็ได้นะคะด้านบนก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้นะทุกคนนี่เป็นศาลาแบบนี้เลย เดี๋ยวรีบขึ้นไปนั่งแล้วเดี๋ยวเราน่าจะแบกพี่ใหม่ลงไปข้างล่างนะทุกคน <laughs>
พี่ดูทำหน้าดิ ดูมันมองพี่ใหม่
ณดนบอกโอ๊ย ฉันรอพี่ใหม่นานแล้วว่าณดนอยากไปเล่นน้ำใช่ไหมครับใช่ไหมเล่นไหมเล่นเปล่าโอ้ลูกแก้มลูกแก้ม ไปพี่เกลโอ้ยพี่เกลอยากเล่นไหม
จ้า
แต่ว่าเราใส่รองเท้าอะไรมา
ส่งค่ะผ้าใบมา
ผ้าใบมากลัวมันจะเลอะนะคะก็เลย ไม่ลงเดี๋ยวแม่เกดจะลงกับพี่ใหม่กับน้องธันวาแทน นี่ทุกคน เย็นไหมเย็นไหม แต่ตรงนี้แบบว่าบรรยากาศดีมากนะคะ นี่สายน้ำก็จะหลั่งไหลไปทางด้านนู้น เย็นมากทุกคน โอ้โหพี่สาวที่แสนดี
หลานกี่คนกี่คนก็ทำอย่างเงี้ย
<laughs> ทำไมยิ้มหวานหน่อยทำไมยิ้มหวานหน่อยโอ้โห
อยู่นิ่ง
อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อนอ่ะโอเคไปทำมาลงกับพี่ใหม่นะ อ่ะพี่ใหม่ลงพี่ใหม่ลง อุ้ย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 อะไร
อุ้ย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  อะไรอะไร
อุ้ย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 อะไรอะอะไรอะอะไรอะอะไร เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าลึกไง
อ๋อนึกว่าลึก
มีหินไหม
ตลกกันมา
ถ่ายทันไหมเมื่อกี้
ทันทันทัน ไปเร็วเอาไม่ลงไปแล้วเหรอพี่ใหม่จะลงนะพี่ใหม่ไปนั่งตรงนู้นให้หน่อย น่ะตรงนั้นอ่ะเออสวยๆงามๆ ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก ไปได้ไปได้นี่ไง
ลงมาสิ
โอเค
ลงมา
อะไรคะ
ลงมา
อันนี้ไงนี่ไงลงอยู่เนี่ยอุ้ยน้ำเย็นชื่นใจ อุ้ยน้ำเย็นมากธันวาเย็นไหม อยากจุ่มอ่ะเนาะอยากจุ่มอ่ะบ่อนี้มันมีจระเข้แล้วพี่ใหม่
เฮ้ยมีจระเข้ในบ่อนี้มีจระเข้ขอจระเข้มาลงมาไม่ใช่ไหนจระเข้จระเข้แน่จริงมาดิเอ้ยกระทิ
นี่นะคะเราขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงมาเล่นน้ำใหม่นะ ไป ทุกคนได้แล้วนะคะข้าวผัดหมูน่าทานมากนี่ธันวาตักคนแรกเลยครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนพี่หยกมาแล้วกว่าจะมาได้นะทุกคนตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วดูซิกี่โมงแล้ว เดี๋ยว
เกือบบ่ายสองอะ
จะบ่ายหนึ่งแล้วเรานัดกันกี่โมง
มันจะบ่ายสองแล้ว
ไปเดินลงไปไปเล่นน้ำข้างล่างมันมีน้ำตรงนู้น
ไม่เล่นได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เดินลงไป เดินลงไปเอาของไปไว้แล้วก็เดินลงไป ไป
โอ้
เอาของไปเก็บเลย
เก็บเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เดินลงไป
เก็บ
ไปเดินไป ดูพร้อมมาก
ไหนอะ
นี่ไงมันมีทางลงตรงนู้น
เอ๊ะปะ
ไม่ใช่ ไปทางนู้นไป
ไม่ทักนี่ลงไปแล้วเนี่ยโอ้โห
ไม่น่าทักเลย
ทักอะดีละทักดีละ
นี่ถึงทางลงแล้ว โดดลงไปเลยไม่ต้องอันนี้หรอก 1 2 3
คนบ้าเลยจะโดดเวลานี้ฮัลโหล
รอด้วย นี่ทุกคนเราจะเดินลงไปตรงนี้ อะไร ลงเราด้วยนี่ทุกคนเราเดินลงมาแล้วไป จับ
หนาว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 เอาลงค่อยๆค่อยๆ
5 4 3 2 1
ผมชอบลูกสาวแม่ครับ
ลบลบลบแดดแดด
แดดแดดแดดกลัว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 แดดกลัวแดด
เป็นไร
กลัวแดดกลัวแดดเป็นแวมไพร์เป็นแวมไพร์กลัวแดดสู้แดดเจอแดดไม่ได้
นี่ทุกคนแม่หนึ่งลงมานั่งข้างล่างแล้วนะคะ ดูแลหลานโอ้ไม่ใช่ดูแลลูก <laughs> น้องน้องน้องน้าดอนกำลังสนุกสนานนะทุกคนนี่เย็นมากอะจุ่ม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 